ดาแดบ เห็นไหมเก้าอี้ใหม่ <laughs> เก้าอี้ สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ด้วยเก้าอี้สเก็ต ว้าว เห็นเก้าอี้ใช่ไหม
บอกให้ปิดก่อนโทรศัพท์เป็นไง
เก้าอี้สเก็ตบอร์ดอ่ะ ใช่มันคือเก้าอี้สเก็ตบอร์ด ใช่เลย ว่ามันคือเก้าอี้สเก็ตบอร์ดเก้าอี้นวัตกรรมใหม่ราคา600 กว่าบาท นี่ เก้าอี้นวัตกรรมใหม่ ดูตรงนี้มันจะมีลายของเก้าอี้ด้วย เก้าอี้แห่งนวัตกรรมใหม่ ดื้อดื้อ เก้าอี้นวัตกรรมใหม่ เดี๋ยวนั่งให้ดูเลย <laughs> ไปแล้ว ไปเลย แล้วเก้าอี้ธรรมดา
บอกให้ปิดโทรศัพ
มา
ท์
เก้าอี้นวัตกรรมใหม่
พูดไปไม่รู้เรื่อง
เก้าอี้สเก็ตบอร์ด มีขายที่ร้านสเก็ตบอร์ดทั่วไป